ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีเช็ค ชุดหม้อคลัตช์เดินหน้ารั่วนะครับตัวนี้เป็นของเกียร์ออโต้ cvt ของ Honda City Jazz นะครับ คนสงสัยว่ามันรั่วได้ไงรั่วได้ครับ ทำให้คลัตช์ไม่จับนะครับเพราะว่า ข้างในตัวนี้มันจะมีโอริงอยู่พอดีผมถอดชุดแผ่นคลัตช์ออกแล้วครับนู่นแผ่นคลัตช์วางอยู่ตรงนู้นครับ เสร็จแล้วก็เหตุผลที่ทำมันไม่จับคลัตช์นี่ตอนนี้ผม เติมน้ำมันไปเลี้ยงแล้วครับดูนะครับว่ามันจะรั่วยังไงเดี๋ยวผมจะเป่าลมให้ดู เห็นไหมครับ เห็นเป็นฟองไหมครับ กล้องจะให้ดู นี่คือการรั่วนะครับ เนี่ย แผ่นไม่ขยับเลยนะครับแผ่นไม่ขยับขึ้นเลย นี่คือรั่วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวที่มันไม่รั่วตัวนี้มันตัวนี้รั่วละ มาดูตรงนี้ สังเกตนะครับแผ่นคลัตช์ตัวดันคลัตช์มันจะ สูงขึ้นนะครับมันจะดันขึ้นแต่แล้วก็ไม่มีฟองอากาศนะครับ สังเกตดีๆนะครับแผ่นจะขยับขึ้น ตัวนี้แผ่นไม่ขยับเลยครับไม่ดิ้นเลยโอเคเสียแน่นอน